อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะ หลายๆ คนก็ยังเจออยู่ คนในครอบครัวเราเนี่ยเป็นคนที่เราแคร์เขาที่สุดแล้วจะไม่แคร์ก็ไม่ได้ นั่นถูกต้องแล้วค่ะ แต่อย่างแรกนะคะ เราต้องดูเจตนาของเขาก่อนว่าเขาเนี่ยพูดเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราสำเร็จหรือว่าเพราะเขาเป็นห่วงเรา ตัวเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นกันในปีแรกที่เริ่มต้นทำออนไลน์ สิ่งที่ทำเลยก็คือไม่เถียงเพราะเราไม่สามารถที่จะไปโต้เถียงหรืออธิบายกับคนที่ไม่มีชุดข้อมูล ไม่มีความรู้ในสิ่งที่เราทำได้ คนที่รู้ในสิ่งที่เราทำมากที่สุดก็คือตัวเราถูกไหมคะ คนที่ไม่เคยทำคนที่ไม่รู้ เขาย่อมจะเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นจากพื้นฐานความรู้ของตัวเอง แต่คนคนนี้คือคนที่ทั้งรักเราและเราก็รัก ดังนั้นเนี่ยเรารู้เจตนาของเขาว่าเขารักเราเขาเป็นห่วงเราเขาแค่ไม่รู้ รีบลงมือทำรีบสำเร็จค่ะ เพราะครอบครัวของคุณคุณมั่นใจได้เลยว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จอะค่ะเขาจะเป็นกลุ่มคนแรกเลย ที่ยินดีแล้วก็พร้อมสนับสนุนให้คุณไปต่อ ครอบครัวคือคนที่เราต้องแคร์แต่สิ่งที่เราทำก็เพื่อครอบครัวดังนั้นวางไว้ก่อนค่ะ หูดับเลยจ้า